สวัสดีครับพบกับป๋องแป้งสมุนไพรนะครับผมวันนี้ไม่ได้ไปไหนไกลเลยครับอยู่สวนของมาดามติ๊กนะครับซึ่งเป็นสวนที่สวยมากติดกับหนองบึงใหญ่เลยครับมาดูเลยครับ นี่ครับสวนพี่ติ๊กนะครับนี่ มีต้นไผ่ยักษ์ด้วยนี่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 แต่ผมไม่ได้มาถ่ายไผ่ยักษ์นะครับผมพามาดูสมุนไพรอย่างหนึ่งที่มีทั้งพิษแต่ก็ เป็นสมุนไพรที่ดีมากสำหรับคนเป็นผิวโรคผิวหนังนะครับเป็นกากเป็นเกลื้อนเป็นโรคเรื้อนอย่างเงี้ยครับผม นี่ครับ นี่ของเขาคือใครรู้จักมั้งครับนี่ นี่ต้นเป็นต้นต้นไม้ต้นนี้นะครับนี่ นี่ครับนี่ นี่ครับ นั่นก็คือ กระเบานะครับลูกกระเบาใครรู้จักต้นกระเบามั้งครับผม ครับ นี่นะครับต้นกระเบานะครับ นี่ครับลูกของเขา ลูกของเขาเป็น เป็นผลไม้ป่าหรือว่าเป็นสมุนไพรก็ได้นะครับแต่คนกินไม่ได้นะครับเพราะมันมีพิษนะครับพิษต่อตับม้ามแล้วก็ไตนะครับไม่ได้นะครับคนกินไม่ได้กินได้แค่ปลากับลิงนะครับ ครับผมเขาเป็นพันไม้ที่เจอที่สุดใน ในเอเชียนะครับในเอเชียแถวตะวันออกเฉียงใต้นะครับ ในประเทศไทยพบได้ทุกภาคครับผมแต่วันนี้เราเจออยู่ที่ป่าริมน้ำครับ ถ้าลูกนี่ลูกอ่อนของเขานะครับผมนี่ยังไม่สุกนะครับถ้าลูกสุกจะเท่ากับสองกำปั้นใหญ่กว่ากระท้อนอีกเท่ากับกระท้อนห่อเลยเนาะ ท่านผู้ชมลูกใหญ่แล้วดูเขาความ แข็งดูแข็งดู ลูกใหญ่มากน่ากินนะแต่กินไม่ได้นะครับเป็นผลไม้ที่มีเป็นเขามีพิษนะครับแต่เมล็ดเขา เป็นสมุนไพรนะครับ กระเบาเป็นไม้ยืนต้นนะครับผมเนี่ยครับไม้ยืนต้นนะครับอยู่ นี่ในกลางกอไผ่เลยครับเป็นไม้ยืนต้นนะครับผมนี่ ใบของเขาลักษณะใบเขานะครับใบจะยาวเรียวเหมือนขนนกเลยนะครับนะครับนี่ ใบครับมัน นะครับผม ไม่ทิ้งใบนะครับ ใบของเขามีความ ใหญ่และแข็งแล้วก็หนามากเลยเหมาะที่จะเป็นไม้ร่มนะครับใครจะทำสนใจเป็นไม้ร่มก็ได้นะครับ แต่เขามีพิษนะครับลูกของเขาใหญ่น่ากินไม่เหมาะสำหรับที่จะปลูกไว้ในบ้านเพราะมันมีพิษเนาะเดี๋ยวพอลูกเขาน่ากินแล้วเด็กๆเล่นไปเล่นมาแล้วเอาเข้าปากเนี่ย ก็ไม่ได้นะครับ ถ้าเห็นก็ต้องระวังนิดนึงเพราะเขาเป็นผลไม้ที่มีพิษนะครับผม ครับ นี่ครับลูกของเขานะครับเนี่ยเมื่อสุกแล้วจะกลายเป็นสีเหลืองนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเห็นแถวบ้านผมเนี่ยจะเป็นปลาชะโดชอบกินนะครับเห็นคนคนแก่คนพ่อแม่เขาเล่าให้ฟังว่าปลาชะโดจะชอบกินกับพวกลิงพวกค่างอะไรเงี้ยสมัยก่อนแต่ตอนเนี้ย มันเป็นป่าชุมชนไปแล้วลิงค่างก็ไม่มีนะครับมันก็เหลือแค่ริมน้ำซึ่งริมน้ำก็จะติดกับวัดนะครับก็จะเป็นกลายเป็นที่อนุรักษ์พันธุ์ปลานะครับเป็นเขตอภัยทานนะครับก็จะติดกับริมน้ำซึ่งถ้าลูกสุกหล่นลงไปในน้ำปลาก็จะกินครับเนี่ยครับเขาก็เลยรู้ว่าเออทำไมปลาชะโดชอบกินเพราะแถวเนี้ยที่เนี้ยเป็นเขตอภัยทานเลี้ยงปลาชะโดเลี้ยงปลาสวายเลี้ยงปลาเป็นพันธุ์ปลานะครับ เยอะมากเลยเป็นบึงใหญ่ครับผมเนี่ยครับ อ่ะมาดูสรรพคุณของเขากันนะครับผม เมล็ดนะครับผมใช้เป็นยารักษาโรคมะเร็งนะครับ ส่วนรากและเนื้อไม้ใช้เป็นยาแก้ขับเสมหะแต่อย่าลืมว่าเขาเป็นพิษนะครับ นะครับส่วนใบ ใช้ตำพอกพิษบาดเอ่อมีบาดแผลสดนะครับผม พอกได้เลยนะครับถ้าเกิดมีมีดบาดอะไรบาดก็เอาใบเข้าไปตำแล้วพอกได้นะครับผม ใช่ครับนี่ครับส่วนเมล็ดของเขา น้ำมันหรืออะไรนะครับผมน้ำมันจากเมล็ดนะผมใช้เป็นยารักษาโรคผิวหนังครับพวกเชื้อราโรคผิวหนังกลากเกลื้อนโรคเรื้อนนะครับ จะรักษาได้ดีมากสำหรับเมล็ดน้ำมันจากเมล็ดเขานะครับสกัดน้ำมันน้ำมันมาจากเมล็ดเขาจะรักษาพวกโรคผิวหนังได้ดีนะครับผม นะครับ ส่วน ส่วนใหญ่ถ้าเกิดจะใช้กรุณาปรึกษาหมอหรือว่าคนที่เขามีความเชี่ยวชาญด้านสมุนไพรนะครับเพราะว่าเขาเป็นเป็นสมุนไพรที่มีพิษนะครับ นะ เพราะว่าเขาออกฤทธิ์ต่อตับนะครับและไตและม้ามนะครับ จะใช้ดูให้ดีนะครับผมเพราะว่า เขามีพิษ แต่ถ้าแต่ส่วนใหญ่ก็คือ รักษาภายนอกครับอย่างพวกรักษาพวกกากเกลื้อนอะไรเงี้ยหรือว่าเอาอืมอุ้ยโรคอย่าลืมอีกอย่างหนึ่งนะครับผมลูกอีสุกอีใสด้วยนะครับเขาก็รักษาได้แต่รักษายังไงผมก็ไม่รู้นะครับผมอ่านแค่นำผมอ่านเจอในตำราเจอมาแค่นี้ถ้าขัดใครจะใช้จะยังไงยังไงกรุณาสอบถามผู้รู้นะครับหรือว่าแพทย์แผนไทยนะครับผมนะครับนี่ครับต้นกระเบาเขาซึ่งขึ้นอยู่ในป่าของมาดามติ๊กนะครับนี่นี่ครับผมก็มากับพี่ติ๊กเหมือน